สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับผมซึ่งวันนี้ ผมจะพา เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมมา ผสมปุ๋ยนะครับผม ใส่ลิ้นจี่นะครับผมซึ่งตอนนี้ลิ้นจี่ก็เท่า หัวนิ้วก้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอา เคมีสามแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพสี่นะครับผมสามต่อสี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ช่วยให้ระบบรากพืชดูดน้ำธรรมชาติ อาหารได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ ทำให้ผลสวยรสชาติหวานนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนฝนก็ได้ ตกลงมานะครับ ก็ดินก็เปียกอยู่นะครับผม ก็ถ้าเราใส่แล้วฝนตกก็ยิ่งดีนะครับผมแต่อันนี้ ฝนตกแล้วใส่ก็ได้นะครับผมดินมันก็เปียกชื้นอยู่นะครับผม ยังไงเราก็ไปผสมปุ๋ยกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ผสมเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะเอา ใส่ถุงคืนนะครับแล้วก็จะเอา ลากไปที่สวนนะครับผม ยังไงเรามาตักใส่ ในถุงกันก่อนนะครับ เหนื่อยนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่า มันไม่ง่ายนะท่านผู้ชม เปาเหนื่อยครับเปาเหนื่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ ผสมแล้วก็ใส่ถุง เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมก็จะเอา ขึ้นรถไปเจอกันที่สวนนะครับผม ก็จะ เอาไปทีละ ครึ่งกระสอบนะครับกลัวมัน ขึ้นดอยนะครับคุณผู้ชม กลัวมันขึ้นดอยไม่ได้นะครับ ปึ๊บ นั่งรถกันเลย เจอกันที่สวนนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสวนแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ ใหญ่เท่านิ้วก้อยนะครับผม เกือบจะเท่าแล้วนะครับ ยังไงผมก็มาถึงสวนแล้วยังไงแล้วก็ไป ใส่ปุ๋ยกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสวนแล้วท่านผู้ชมทำนู่นทำนี่ กว่าจะผสมเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาถึงสวนก็ จะเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็จะขุดด้วย วิธี ฝังมันนะครับผม ผมก็จะขุด เพราะว่าสวนผมมันชันแบบนี้นะครับผม ผมก็จะขุด ข้างบนเยอะกว่านะครับ ขุดรูข้างบนเยอะกว่านะครับ ข้างบนผมก็จะ ขุดเรียงขึ้นแบบนี้สามรูสามรูนะครับผม ส่วนข้างล่างผมก็จะขุด รูหนึ่งรูหนึ่งเรียงรอบต้นมันนะครับผม เวลาเราใส่เราต้องดูว่า ต้นมันพุ่มไปถึงไหน แล้วก็ จะใส่จากต้นมัน ห่างจากต้นมันสักสองศอกนะครับผม แล้วก็แบบนี้มันก็จะได้กินพืช จะได้กินอาหารดีเลยผม พวกเยื่อมันนะครับผม พวก เยื่อเส้นเยื่อของ รากฝอยมันนะครับผม ยังไงเราก็ไปชมกันเลยนะครับ ส่วนต้นนี้มันมีคันอยู่ผมก็จะขุด เป็นแถวแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนต้นไหนไม่มีคันก็เหมือนกับ ที่ผมบอกต้องขุดข้างบนเยอะนะครับผม ส่วน จะใส่เยอะไม่เยอะเราดูว่าถ้าต้นไหนดกเราก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับผม แบบนี้นะครับ สี่ถึงห้ากรัมนะครับผม โอเค ส่วนมะม่วงผมก็จะขุด สามรูนะครับผม สามถึงสี่รูนะครับ โอ้ย หิน โอ้ย ครับตอนนี้ผมก็ได้ ใส่ ได้ ครึ่งสวนแล้วท่านผู้ชม ใส่ต้นลิ้นจี่ด้วยมะม่วงด้วยนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วผมก็ ลาท่านผู้ชมกลับไป กินข้าวที่บ้านนะครับแล้วก็ พร้อมลาคลิปนี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าก็ ดูว่าผมจะ พ่นยานะครับผม ถ้ามันโตกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ กลับไปกินข้าวก่อนนะครับผม ผมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ช่องวิถีชีวิตคนบนดอย เปาด้วยนะครับผมก่อนที่จะกลับ ผมจะพาท่านผู้ชมดู ว่าหน่วยลิ้นจี่ก่อนนะครับผม ว่าแต่ละต้นมัน ดกแค่ไหนนะครับ ลาไปด้วย ผลลิ้นจี่นะครับผมไปชมกันเลย
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so